สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าของมื้อวันที่ 22 เดือนธันวาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ พี่น้องค่ะเช้านี้ค่ะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะแนวทางของแม่วันนะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของแม่วันเราให้มา389นะคะ พี่น้องคะ389ผิดไปตัวผิดไปลักเก้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะบ่ได้กลับหัวเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้แอดก็ติดตามให้คือเก่านะคะสำหรับแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะ ได้มาแล้วพี่น้องคะแนวทางของแม่วันนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน สวัสดีค่ะ
จ้าวันจ้า
ค่ะแม่วันอ่ะคือมีเสียงนกจิบจับจิบจับ
นกหลายๆหน้าบ้าน
เออค่ะค่ะแม่วันนี่แล้วก็เลยมาถามนี่แหละแม่วันโอ้งวดมื้อนึงอันปู่แล้วให้893เนาะแม่วันเนาะ
จ้าจ้า
อืม
นี่893เนี่ยแม่หักถอนเบิดน่ะ
อืมค่ะ
บ่ได้กินจัก ปิบเลยถอนถิ่มจนเบิด
ค่ะ
มันนี่มันชื่อก็ยังบ่แล้วไปแล่นเฮ็ดอยู่ก็ยังรอตรวจสอบอยู่มันได้เปิดให้แม่เลยเข้า2 เดือนแล้ว
ค่ะ โอ้ยากเนาะแม่วัน
ยากยากมันนี่อยู่มุกดาหารเขาจับไปได้มื้อวานมื้อคืน ปู่เพิ่นมาคืนนี้นั่นอันโตเพิ่นให้ก่อนที่เป็นเลขป้าน่ะคันเพิ่นว่าบ่บังแม่เนาะ
ค่ะ
แม่ก็สิถิ่มเพราะว่าละมาแล้วบอกว่าทิ้งไปเลยมันออกหมดแล้วเราอะ
จ้ะ
อันนี้เมื่อคืนเพิ่นให้แม่คู่เดียว
อืมเหรอคะ
ให้คู่เดียวแล้วบัดนี้นะแม่ก็เลยว่าคู่เดียวน่ะสิให้เพียงปู่เพิ่นน่ะเขียนใส่กระดาษให้แม่มันน่ะเป็นลางๆนะเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
ลางๆแม่ก็เบิ่งบ่ชัดเจนแม่ว่าเพิ่นน่ะว่าดูไม่ได้หรือบ่ได้แล้วมันบ่เป็นตัวเลขชัดเจนแม่ก็เบิ่งบ่ได้ลูกเบิ่งบ่ได้ก็ได้ว่า
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าไปเดี๋ยวปู่จะพาไปดูเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นน่ะพาแม่ไปไล่มองขี่เรือออกไปไล่มองน้ำโขงน่ะ
ค่ะ
ไปแล้วแล้วมองเพิ่นมีแต่มองน้อยเนาะมองเป็นอวนเส้นได้นะ
ค่ะ
เพิ่นน่ะให้แม่ตกมองตกไปแล้วโว้ยบัดไปยามบัดบิดทาบ้านน่ะแล้วยามยามเนี่ยทั้งดึงขึ้นมาที่แรกน่ะบ่มีปลาเด้
ค่ะ
ดึงน่ะจนสุดแล้วว่าผัวเก่าน่ะไปนำกับหลานชายน่ะ
ค่ะ
ไปนำกันในเรือนั้น3 คนพอดีนะ
ค่ะ
ดึงอวนดึงมองขึ้นมาแล้วมันบัดสุดท้ายนี่โอ้ยปลาก็บ่มีแม่ละจมพอเด็กน้อยเพิ่นน่ะว่า มันบ่มีแล้วปลามันไปลึกแล้วอะ มันอยู่ตีนมันผุนแล้วเราว่าจั่งซี้นะ
อืม
หรือว่ามันสิเป็นเลขล่างบ่ บัดนี้เราดึงขึ้นมานี่ดึงขึ้นมาแล้วมีแต่ปลาเขียวไก่ปลามันหมูนะเต็มอ่างมองอยู่
ค่ะ
บัดนี้ข้อยสิปลดปลดมันน่ะปลดบ่แล้วโอ้ยแล้วมันปลดบ่ได้เด้อถือหลายก็โดแล้วเราเอาไม้ พายน่ะงัดขึ้นมา งัดขึ้นมาในเรือแล้วเราป้อมป้อมแล้วเราเฮ็ดเป็นซุ้ม แบบว่ามองมันมีสามตอนเนาะ
ค่ะ
ปลามันถือหลายแล้วเลยเฮ็ดแก่ออกเป็นซุ้มอันละตอนอันละตอนแล้วเลยเฮ็ดสามตอนสามซุ้มนะเบิ่งเด้อรวย
ค่ะ
ก็ม้วนขึ้นเลยบัดเอาใส่เรือขึ้นมาบัดฮะ มาฮอดท่าบ้านแล้วเราแบกขึ้นมาส่งแม่ เที่ยวแบกอยู่สามรอบ
ค่ะ
แม่ก็เลยว่า คันมันมาลางกับยามันเฮากันบนไว้เนาะ
ค่ะ
แม่ก็เลยสิตั้ง381ใส่น้ำปลานะ ว่ามอง
381ค่ะ
เออมองมันเป็นแปด บัดนี้ตั้ง381บัดนี้เอาปลาขึ้นมาแล้วปู่เพิ่นว่ายังเอาไม่ได้เหรือเอาบ่ได้ เอาบ่ได้เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เลยเขียนให้แม่น่ะ81ตัวเดียว
อืมค่ะ
แล้วว่าเอาตัวเดียวนี่แหละปู่จะไม่มาอีกนะบัดนี้เพิ่นว่า
ค่ะ
เอ้า ปู่บ่มาเฮ็ดได้ใดเด้มีบุญมีลางเพิ่นจังถามเพิ่นยังสอเพิ่นอยู่
ค่ะ
มันก็ได้ว่าแล้วแต่ย่ากับปู่เจ้าแหละตรงนั้นน่ะแล้วแต่ปู่ขาวกับย่าเจ้าเพิ่นว่าแต่ตัวนี้น่ะไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ปู่ให้ตัวเดียวเราอะ
ค่ะ
มันเป็นไทยหรือเป็นลาวแม่เพิ่นยังสอเพิ่นอยู่เนาะ
ค่ะ
อันว่าเป็นไทยเป็นลาวเป็นน้อยนั่นแม่ก็บ่ได้ซื้อลูกบ่ได้ซื้อใดก็เลยว่า มันจะเป็นอะไรน่ะขึ้นไปกรุงเทพโน่นแล้วเราว่าสินะมันสิเป็นเลขไทยเด้เนาะบัดนี้
อืม ค่ะ
ให้ขึ้นไปกรุงเทพเลยเราอะ บัดนี้แม่ก็เลยมาตั้ง381ใส่ในน้ำปลาเนาะมองมันเป็นแปดเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า0141น่ะมันออกเล่าตั้งสองมื้อแล้ว บัดนี้ แม่สิให้สามคู่หลักร้อยเอา
จ้ะ
081
081ค่ะ
เห็นไหมเอาพอเรียกหน่อยใส่อีก581
581ค่ะ
ยันเพิ่นบัง แต่ว่านิ่นก็นิ่นอยู่นะ581กับ081
ค่ะ
ตัวสามเอาเป็นรองอันตัว381นะเอาเป็นรองซะ
จ้ะ
ยันเพิ่นบังแม่นะ
ค่ะ
บัดเพิ่นเมื่อเพิ่นว่า ถ้ามึงอยากรวยมึงก็ต้องเอาตัวนี้สิเพิ่นว่าเอ้าลูกก็ทุกข์ยากแหน่อยากรวยแล้วอยากวิทย์หนี้วิทย์สินเด้อปู่เอ้ยก็เลยเว้านำเพิ่นจังซี่
ค่ะ
เอาเลยเพิ่นว่าปู่ให้ตัวเดียวแค่นี้แหละเอาว่ะ
ค่ะ
เฮาก็ลงเบิ่งซ้ำนี่แต่ว่าคันว่าย่ากับอัน เออเย็น คันว่าย่ากับ ผู้เขาเอามาน่ะ คันเพิ่นให้เฮาจั่งลงทำไมเนาะ
จ้า ได้ค่ะ
อันนี้มันเป็นของปู่นาคที่เพิ่นให้ล้างหัวเลขนั่น แต่ว่ามันออกไปแล้ว เพิ่นก็เลยมาบอกว่าให้ตัดออกนะ
จ้า
เพิ่นก็เลยมาให้ตัวใหม่
ค่ะ
ตัวนั้นนี่แม่ก็เลยสิบ่ลงดอก ตัดถิ่มซะ ลงของลาวตัวละบอกนี่เมื่อคืนนี่นะ
ค่ะ
มันลาวว่าแนวใดกะ ไม่ให้เอาตัวอื่น ให้เอาตัวนี้แหละ แต่ว่าแม่ว่ามันสิมา 81 นี่เด้เลขนี่
ค่ะ แม่วัน
เออ แต่ถ้าเล่นสองตัวนี่ เพราะว่ามองมันเป็นแปด แม่ก็ได้เอา ได้ยาม ได้หยัง พอเด็กน้อยลาวก็แบกขึ้นมาให้นะ
จ้า
มันก็เข้าอยู่ในน้ำปลา เพราะว่าเลขปลามันมี 01 เอาเขียนลงไป
ค่ะ
41
เลขปลามี 01 ค่ะ
เออ 41
ค่ะ
81
ค่ะ
เออ เบิดน้ำมันนั่นแหละ เทื่อเขาเจ้าอยากซื้อก็เลือกซื้อเอา
ค่ะ
แต่ว่าแม่เน้นอยู่ใน 81 คือโตเพิ่นให้นั่นแหละ
ค่ะ
ก็ส่ำนั่นแหละ เบิ่งแล้วรวย เมื่อวานนี่ไปลาววานนี่
โอ้ ข้ามลาวอีกแล้วติแม่วัน
ไปทำบุญนำเพิ่น เพิ่นเฮ็ดบุญอยู่นี่
ค่ะ
ซื้อบ่ซั่น เป็นได้ใด มอมอมื้อ จั่งเฮาจั่งเว้ากันใหม่
ได้ค่ะแม่วันคะ
จ้า
จ้า จ้า ขอบคุณแม่วันหลายๆ ค่ะ
จ้า
ค่ะ จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะ แนวทางเช้านี้นะคะ ของแม่วันค่ะ มี 81 381 081 581 นะคะ เลขน้ำป่าค่ะ 014181 แม่วันเราเน้น 081 581 แล้วก็ 81 ค่ะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางต่องวดมื้อนี้นะคะ แนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะ จังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ พิจารณาเบิ่งนะคะ มื้อนี้แม่วันเราเน้นๆ คือ 81 แต่ว่าหลักร้อยเนี่ย ก็เน้นหลักศูนย์กับหลักห้านะคะ 081 กับ 581 นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะ เอาทั้งเบิดทั้งมวลเช้านี้นะคะ แนวทางของแม่วันริมโขงนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ